วันนี้ผมจะพามาเที่ยว Natural Garden Resort ที่เขาสอยดาวใต้จังหวัดจันทบุรีกันครับ ที่นี่อยู่ติดป่าเขาสอยดาว มองวิวสวย อากาศดีมาก นี่ขนาดแบบบ่ายสามโมงนะครับ ผมยังยืนกลางแดด แล้วอยู่ลมเย็นๆอย่างนี้ได้เลย ที่สำคัญที่นี่มีเต็นท์ Nordisk กางไว้ให้พักกันจัดไว้สวยงามมาก มีบริการครบถ้วนมากสำหรับคนที่อยากจะลองมากางเต็นท์ครั้งแรกหรือที่แบบพาภรรยามาไม่ให้บ่น พาเพื่อนๆที่ยังไม่เคยกางเต็นท์มาลอง และที่สำคัญมาลองสัมผัสกับเต็นท์ Nordisk เดี๋ยวพาชมกันครับ ขอพามาเจอคุณเจมส์ครับ เจ้าของที่นี่ครับ Natural Garden Resort
ครับสวัสดีครับพี่งบครับ
สวัสดีครับคุณเจมส์ครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าสวยงามมากเต็นท์ที่นี่
ครับ
มีที่นี่มี
ที่นี่อ่าใช่ครับเป็นรีสอร์ทมีบ้านพักครับมีแบบห้องพักมีร้านอาหารอะไรเงี้ยครับ
ห้องพัก มีบ้านพักด้วยนะครับ แล้วก็มีโซนที่เป็นเต็นท์
อ่าใช่ครับที่เป็น camping package
Camping Package มีเต็นท์อยู่กี่หลังครับ
ครับ ครับ มีทั้งหมดห้าหลังครับ
แล้วคอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับ Camping Package เนี่ย
คอนเซปต์ก็คือสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเต็นท์แล้วแบบว่าอยากสัมผัสอากาศธรรมชาติก็คือมาเที่ยวธรรมชาติในแบบของเราอะไรเงี้ยครับ
อืม ที่นี่อากาศดีมากเลยนะ ผมมา
ใช่ครับ
ตอนนี้บ่ายสองนะ อากาศเย็นสบายมาก
ครับ
ทำไมครับคุณเจมส์ที่นี่มันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ที่นี่มันอ่าอยู่โดยที่สูงนะครับแล้วเราก็อ่าใกล้ป่าอยู่บนเขาเนี่ยฮะก็จะได้ทั้งลมทะเลแล้วก็ลมลมเหนือเข้ามาพร้อมๆกัน
ครับ ใครจะคิดว่าที่จันทบุรีอากาศดีแบบนี้นะ
ครับ
ต้องมาตรงเขาสอยดาวนี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้คุณเจมส์พาเดินดูเต็นท์แต่ละหลังก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ห้าหลังเนี่ยมีพิเศษยังไง อันนี้โซนแรกครับโซนแรกอันนี้เรียกว่าอะไรครับคุณเจมส์
ครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าโซน Village Zone หรือว่าโซนหมู่บ้าน
โอ้
ครับ
มีเต็นท์อยู่สามหลัง
เพื่อ มีเต็นท์อยู่สามหลังเพื่อสำหรับคนที่มาแบบชอบชอบอยู่กันรวมๆกัน
แต่ว่าก็มีพื้นที่ส่วนตัวนะครับ กั้นไว้เลยแล้วก็มีสนามหญ้าข้างหน้ามองเห็นวิวสวยโอ้ location สวยมาก
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับข้างหน้าก็เน้นให้ให้โปร่งเข้าไว้
มี เต็นท์
ครับ
ต่างกันให้ต่างรุ่นกันให้เลือกด้วยนะ มี Utgard มี
ใช่ครับ
Midgard แล้วก็ต่อ Vimor ไว้
ต่อวีมัวเข้าไปครับ
แล้วก็มี Alfheim สวยงามมากเลย
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณเจมส์พาชมนิดนึงว่าเข้ามาพักแล้วจะเจอบรรยากาศยังไงในเต็นท์บ้าง
ได้ครับ
จะเห็นว่าถึงแม้จะเป็น Village Zone เนี่ยนะครับ แต่ละหลังก็มีพื้นที่ส่วนตัวเนาะ
ใช่ครับ
มีกันพื้นที่ไว้ มี tarp แล้วก็มีเก้าอี้โต๊ะนั่ง นั่งชมวิว ดื่มกาแฟทำอาหารกันได้ตรงนี้เลย เดี๋ยวลองไปดูเต็นท์ข้างในครับ สวยมาก
เชิญครับ
อันนี้ก็สวยครับ เป็น Midgard เก้าจุดสอง แล้วต่อห้องส่วนตัวด้วย Vimour ห้าจุดหก อีก ข้างในสวยมาก ลองมาเดินดูข้างในครับ โอ้โห สวยมากครับ ผมเดือดร้อนแล้ว คราวหน้าเอา เก้าจุดสอง ไปกางภรรยาผมต้องเอา ห้าจุดหก ไปต่ออย่างนี้แน่นอนเลย แต่สวยจริง ลองเข้าไปดูเลยครับ โอ้โห ตรงนี้เป็น Alfheim สิบเก้าจุดสอง ครับ ที่จัดไว้สวยมาก มีเตียง แล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่น มีแอร์ด้วย เต็นท์ที่นี่มีแอร์ทุกหลังไหมครับคุณเจมส์
มีทุกหลังครับ
โอ้โห ไม่ต้องกลัวร้อน อยู่สบายเลย แต่ว่าผมว่ากลางคืนอากาศที่นี่ไม่น่าจะร้อนนะ ไม่ต้องใช้แอร์ก็น่าจะได้ใช่ไหมคุณเจมส์
ได้อยู่ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับ สวย สวยจริงๆครับ จากเต็นท์ Village Zone มาตรงนี้มีพื้นที่แคมป์ไฟให้ด้วย สวยมากตรงนี้
ใช่ครับ
เห็นวิวสวยมากเลยครับ ปกติ
ครับ
ให้ใช้ยังไงครับคุณเจมส์ตรงนี้
ตรงนี้พอช่วงเย็นๆปั๊บผมก็จะจุดไฟนะครับเปิดไฟแล้วก็ให้ลูกค้ามาทำเป็นกิจกรรมในตอนค่ำ
อ่า ครับ
ครับ แล้วก็สามารถเอามัชเมลโล่มาปิ้งย่างเป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้
มีขายที่นี่ด้วยไปซื้อได้เลย
มีขายด้วยครับ
โอ้โห ครบถ้วนจริงๆ สวย ตรงนี้สวยมากครับ สวยจริงๆ นั่งรอบ
ครับผม
ผมจินตนาการนะว่านั่งกลางคืน อากาศเย็นๆมีดาวมองเห็น
ครับ ใช่ครับ
สมชื่อเขาสอยดาวจริงๆตรงนี้ <laughs> ตอนนี้คุณเจมส์จะพามาดูโซนพิเศษครับ
ครับ
ดูสิ มีรั้วปิดสวยงามมาก
ครับเชิญครับ
อันนี้ ขอเข้าไปดูหน่อยครับ
ครับผม
ตรงตรงนี้นี่เรียกว่าอะไรครับคุณเจมส์
ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น private zone ครับ
มีสองที่
มีสองหลัง
สองหลังนะครับ ตรงนี้เป็นอุดการ์ด
อ่าครับ
ที่จัดไว้สวยงามมาก แล้วก็มีบริเวณของตัวเอง
ใช่ครับ
มีรั้ว มีประตู
มีรั้วกั้น มีอ่าอ่างล้างมือ
อ่า
มีเตาผิงส่วนตัวนะฮะมี
ก่อกองไฟได้
อ่าที่นั่งเล่นได้หลายแบบ ทั้งโต๊ะแบบที่นั่งสูง หรือจะเป็น tarp กันแดดกันฝนนั่งแบบ low chair ก็มี
อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ย
ครับ
เปิดไปเห็นวิวสวยงามมากเลย
ครับ
ถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่จะมีหมอกมีเลยไหมครับ
มีฮะ มีฮะ
มีหมอกเลยใช่ไหมครับ
ช่วงที่ผ่านมาก็มีอยู่ครับ
ข้างซ้ายนี่ก็เป็นป่าทึบเลยนะครับของเขาสอยดาว
เป็นป่าครับผม ครับ
อากาศเย็นลงมาจากเขาเลย
ใช่ครับ
สวยมากหลังนี้ เดี๋ยวพาชมข้างในกันนิดนึงครับ
เชิญครับผม
ใน private zone หลังนี้ก็เป็นอุดการ์ด สิบสามจุดสอง
ใช่ครับ
สวยมาก จัดสวยมากเลยครับ อยู่บนแพลตฟอร์มยกพื้นขึ้นมา แล้วก็ตัวเต็นท์กางไว้แล้วก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม
ครับ
เห็นคุณเจมส์บอกว่ามีเปลี่ยนธีมในการตกแต่งเรื่อยๆด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ครับ อย่างตอนนี้เข้าช่วงหน้าหนาวเราก็ใกล้คริสต์มาสเราก็เติมความเป็นคริสต์มาสธีมเข้าไปหน่อย
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบเล่นเป็นซานตาคลอสเดี๋ยวฝากมาทำงานที่นี่ได้ไหมครับ
ครับ อ๋อครับยินดีครับ
นบีครับนบี <laughs> สวยมากครับ ลองเข้าไปดู อ้าว เต็นท์ที่นี่ทุกหลังมีแอร์
ใช่ครับมีแอร์ครับ
แต่ว่านอนสบายแน่นอนถ้า
นอนสบายครับ
แต่ถ้าหนาวๆก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ใช่ไหมที่นี่
ใช่ครับใช่ครับผมก็มีพัดลมเป็น
ลมเย็น
option เสริมบางคนอยากได้ความแบบออกซิเจน
อ่า
ก็ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ครับก็เปิดเปิดหน้าต่างใช่ฮะ
เพราะว่าอุดการ์ดมันระบายอากาศสุดยอดอยู่แล้วนะ สี่ สี่หน้าต่างสองประตู
ใช่ครับ
หลังนี้อยู่ได้กี่คนครับ
หลังนี้อยู่ได้สี่คนครับ
สี่คนเลย เป็นเตียงสองหลังเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
จัดไว้ full furnish สวยงามมาก
ครับ
บวกกับ บริเวณรอบข้างข้างนอกเนี่ยโอ้สวยงาม private zone นี่นะครับมีรั้วกั้นแล้วรั้วก็ทำเป็นธรรมชาติมากเป็นไม้ สวยงามมากเลยครับ ผมว่าคนทำมีรสนิยมมาก private zone เนี่ยก็มีห้องน้ำส่วนตัวครับอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำหรูหราเหมือนห้องน้ำโรงแรมเลย แต่ว่ามาพักเต็นท์แล้วได้ใช้อย่างนี้ครับ ส่วนที่ผมชอบมากใน private zone ของที่นี่ก็คือนี่ครับ เป็นที่ก่อกองไฟ มีฟืนไว้ให้เสร็จนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวสวยๆ ตอนเย็นๆคุณเจมส์จะให้น้องมาจุดกองไฟให้แขกได้ผิงไฟกันตรงนี้ ปิ้งย่างอะไรกันเล็กน้อยตรงนี้ก็ได้ มีต้นโรสแมรี่ปลูกไว้ให้เด็ดมาปรุงอาหารกันด้วย สุดยอดมาก แถมอีกอย่างหนึ่งซึ่งคุณเจมส์ไม่ได้ทำแต่มาเอง คือมีเสียงนกยูงเมื่อสักครู่นะครับ ในป่าตรงนี้มีนกยูงร้องให้ได้ยินโผล่ตัวมาให้เห็น บางครั้งก็มีกวางมาเดินด้วย เหมือนไปเที่ยวแอฟริกาเลยครับ จาก private zone อันนี้นะครับ มีส่วน connecting ถ้ามากันสองครอบครัว ก็เดินทะลุมาได้อีกหลังหนึ่ง สวยไม่แพ้กันครับ อันนี้เป็นมิดการ์ดเก้าขนาดกระทัดรัดหน่อย ที่จะอยู่กันสองถึงสามคนได้นะครับ สวยมาก โอ้โห มิดการ์ดเก้านี่ก็สวยมากเลยคุณเจมส์
ครับ
แปลว่าส่วนตัวก็ต้องชอบมิดการ์ดด้วยไหมครับเนี่ย
ด้วยครับ แน่นอนครับ <chuckles>
<laughs> เป็นเต็นท์ที่โปร่งโล่งสบายมาก
ใช่ใช่ครับ
อันนี้จัดให้นอนกี่คนครับเนี่ย
อันนี้ สอง คนครับ
อ๋อสองคนมีโต๊ะให้แบบชงชากันด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ เป็น อัน ปีนี้จะเสริมความเป็นญี่ปุ่นเข้ามาครับ มีทาทามิเข้ามา
โอ้โหนี่มัน honeymoon suite เลยตรงนี้
ครับแล้วก็ มีใช่ใช่ <chuckles>
เป็นพื้นที่ส่วนตัวมาก
แล้วก็มีชุดชงมัตจะ ชุดชงกาแฟดริปให้ใน ใน สอง หลังนี้
โอ้
ครับ
โหเยี่ยม
ครับผม
private zone ที่เป็นมิดการ์ดตรงนี้นี่ วิวสวยมาก
ใช่ครับ
ครับ เปิดโล่งไปเลย
ครับ ก็เป็น เป็นธรรมชาติของที่นี่ครับ
ครับ
คือมีความเป็นไหล่เขา แล้วก็มีสวนผลไม้ครับ
อ๋อ เรียกว่าให้คนเข้ามาสัมผัสธรรมชาติแบบสบายๆนะง่ายๆ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เดินทางไม่ยาก
ปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยมาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ใช่ครับ
ผมว่าดีมากเลยครับ
ครับ
เดินดูกันทั่วแล้วนะครับ ต้องแวะตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง ร้านกาแฟสวยมากนะครับคุณเจมส์ทำที่สวยจริงๆครับตรงนี้
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
น่าจะเป็นจุดเช็คอินที่คนต้องมาเลยไหมที่เนี่ย
ใช่ครับ ก็ เอ่อ ตรงนี้ก็เปิดให้สำหรับทั้งแขกผู้เข้าพัก แล้วก็แขกนอกด้วย
อ่า
ใครที่อยากจะเข้ามาทานกาแฟ ถ่ายรูป เที่ยวบรรยากาศก็มาได้ อย่างเงี้ย
สั่งกาแฟ
โดยที่เข้ามาไม่ไกลมาก
ในร้านสวยๆกับขนมแล้วก็มานั่งชมบรรยากาศโอ้โหลม
ใช่ครับ ลม ลมเย็น ๆ เลยครับ
เย็นอย่างนี้นะครับโอ้โหมันแจ๋วมากเลยแล้วที่นี่ยังมีร้านอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ครับ มีครับ มีร้านอาหารด้วย
เพราะฉะนั้นมาแคมป์ที่เนี่ยมือใหม่แบบมานอนเต็นท์สบายๆ
ครับ
จัดสวยๆมีแอร์เสร็จแล้วก็มีอาหารทานครับ ตั้งแต่ทำมา สี่ห้า ปีเนี่ย เต็นท์รุ่นไหนที่เหมาะกับการเอามาทำเป็นที่พักให้คนมาพักมั่งครับ
ครับผมว่าก็จะเป็น Utgard กับ Midgard เนี่ยแหละครับ
อืม
เพราะว่ามันหน้าต่างเยอะแล้วก็อยู่สบาย ครับ
อยู่ข้างในแล้วมันโล่งเนาะสบายมาก
ใช่ครับใช่ครับมีพื้นที่ใช่ครับ
มีพื้นที่ แต่ผมว่าถ้าจะให้เด่นต้องมีอย่างนี้สักหลังสองหลังนะ
อาครับ
Alfheim สิบเก้าจุดหก
ครับตัวนี้เด่นแน่นอนครับ
น่าจะเป็น เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะสุดไหม
ใช่ครับ
ถ่ายรูปลงที่ไหนคนก็อยากมาพักผมว่ากระโจม
ครับ เดินเข้ามาเห็นไกลๆก็จะเด่นกว่าเขา
เมื่อกี้คุณเจมส์พูดบอกว่า
ตัวนี้
คลาสสิกทุกรุ่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผมว่าคลาสสิกทุกรุ่นจริง
Nordisk นี่ ครับ แล้วเข้าไปอยู่แล้วมันผมว่ามันแตกต่างนะ ทั้งเรื่องการระบายอากาศ ทั้งแสงที่มันเข้ามา
ๆอาใช่ครับกลางคืนก็เปิดไฟก็สวย ครับ
เยี่ยมเลยครับ นอกจากจะเป็นไอเดียเรื่องการมาพัก ที่นี่หรือว่าการทำแคมป์แล้วนะครับ ได้ไอเดียอีกอย่างนึงครับ มีคนมาถามผมเยอะมาก บอกว่าเนี่ยผมมีที่อยู่ต่างจังหวัดมีสวนมีไร่อยู่ที่อากาศดีมากเลย แต่ยังไม่อยากปลูกบ้านอ่ะ ไม่อยากดูแล ลงทุนต้องทำความสะอาดทุกครั้งที่ไปอะไรเงี้ย แล้วก็เคยคุยกันบอกเนี่ยครับคือตัวอย่างที่ดีที่สุด เราปรับพื้นที่ไว้ทำห้องน้ำ ทำแพลตฟอร์มไว้แบบนี้นะครับ แล้วจะไปพักก็เอาเต็นท์ไปกาง เราทำจุดยึดไว้เนี่ย วางเต็นท์กางแป๊บเดียวก็เสร็จ เราก็อยู่ในที่ที่สะอาดไม่ต้องกังวลต้องไปปัดฝุ่นความสะอาดอะไร พอจะกลับก็เก็บเต็นท์กลับไป แค่นี้เราก็สามารถจะไปพักในที่ส่วนตัวของเราได้สบายๆ โดยไม่ต้องลงทุนสร้างบ้านเลยครับ ไปเดินดูมาแล้วสวยงามมากนะครับ คุณเจมส์ทำ camping package มาสักกี่ปีแล้วครับ
ก็สักประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับ
สี่ห้าปี แต่รีสอร์ทนี่มีมาสิบกว่าปี
ใช่ครับ
แล้ว คิดยังไงถึงได้ทำ camping package ขึ้นมา จากตรงนี้ครับ
ครับ ก็ด้วยสถานที่ครับด้วยสถานที่ด้วยบรรยากาศและส่วนหนึ่งคือเราก็ชอบ แคมปิงอยู่แล้วครับ
อืม แล้วมันก็เป็น
ก็เลยอยากนำเสนอให้แบบ
นำเสนอแล้วก็เหมือนกับขยาย
ลูกค้าลอง ใช่ครับ
ห้องพักโดยที่ไม่ต้องลงทุนสร้างเลยใช่ไหม
ใช่ด้วยครับ
แล้วมันคุ้มไหมครับที่ที่ทำขึ้นมาเนี่ย
ก็ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่ามันได้รับการตอบตอบรับที่ดี นะครับด้วยด้วย
อืม
มันคือความลงตัวของทั้งเต็นท์แล้วก็สถานที่ ครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าก็ชอบ
โอ้แน่นอนสวยสวยมากอย่างนี้นะครับพื้นที่สวยมากอากาศดี
ครับ
ลูกค้าชอบ เห็นบอกว่านอกจากการทำ
ครับ
camping package ซึ่งคุ้มในตัวมันเองมีกำไรเล็กน้อยแล้วเนี่ย มันทำให้คนรู้จักรีสอร์ทมากขึ้นด้วยใช่ไหม
อาใช่ครับใช่ครับ
มีคนเข้ามาทานอาหารมาถ่ายรูป
อาทานถ่ายรูปอ่าร้านกาแฟ
มาจองบ้านพัก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันทำให้รีสอร์ทรู้สึกเด่นขึ้นมาเลยใช่ไหม
อาครับ รวมถึงบางทีก็อาจจะมี group ในการที่จะจัดแบบ camping party อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หรืออิเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แจ๋วเลยครับ
ครับ
แล้วทำไมต้องถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ Nordisk ครับ ซึ่งมัน แพงนะแพงกว่าเต็นท์อื่นในตลาดที่แบบเขาขายกัน
อาครับๆครับ อ่า ส่วนหนึ่งก็คือเรา เรา เรา เราชอบ เรา เราใช้เองแล้วเราประทับใจนะครับแล้วก็คุณภาพครับ
อืม ประทับใจก็คือบรรยากาศข้างในเต็นท์ใช่ไหมครับ
อาใช่ใช่ครับ เนื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ยครับสโทนสีกลางคืนเปิดไฟแสงสวยอย่างเงี้ย
เวลาอยู่ข้างในเต็นท์มัน คือใช้มาก่อนแล้ว ใช้ใช้มาก่อนที่จะมาทำรีสอร์ทที่นี่
ใช่ ใช่ใช่ครับ ด้วยครับ
แล้วสี่ห้าปีเนี่ย ใช้เต็นท์มาต้องเปลี่ยนมาหลายหลังไหมครับ
ก็เปลี่ยนมาหลายหลังเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ มันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับ
ครับ
ครับเรา
ปีหลังหนึ่งก็อยู่ได้สักสองสาม
สักสองสามปี
สองสามฤดู ที่นี่
อา
กางตั้งแต่เดือนไหนนะครับ ตั้งแต่
ตั้งแต่ตุลาครับ
ตุลา
จนถึงกุมภาพันธ์เป็น
ประมาณสี่ถึงห้าเดือน
อา ใช่
กางยาวเลย
ยาว ๆ เลยครับ
ยาวๆเลย เสร็จแล้วก็ดูแล
ครับ
อาจจะฉีดเดตตอบ้าง
มีอ่า มี ใช่ครับ มีป้องกันราบ้างครับ
ก็ยังสภาพดีอยู่นะเต็นท์ผมเดินดูทุกหลังก็ยังสวยอยู่เลยยังดีอยู่เลย
ครับ ครับ
แล้วในบรรดาเต็นท์ Nordisk ทั้งหมดเนี่ยส่วนตัวชอบเต็นท์รุ่นไหนที่สุดครับ
อืม ส่วนตัวเหรอครับ ผมชอบ Utgard
โอ้ยชอบเหมือนกันเลยอากาศมันเหมือนบ้านนะ
อา ใช่ ๆ มันเป็น
นะ
Cabin คลาสสิกดีครับ
นะครับอย่างมากางเป็นที่พักเนี่ยผมว่าลงตัวมากคนที่เข้าไปอยู่นี่เหมือนมาอยู่บ้านเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
จัดได้กว้างขวางมาก
ครับ
โอ้ ก็มาคุยคุณเจมส์พามาดูเนี่ยเป็นไอเดียนะครับคือว่าคนที่ อยากมาแคมป์สบายๆพาภรรยามาซึ่งแบบยังไม่เคยกางเต็นท์
อา ใช่ครับ
ให้มานอนสบายๆก่อน อยากลองเต็นท์ Nordisk
อา ใช่ครับ
นะครับมาลองที่นี่ได้ หรือขณะเดียวกันคนที่อยากจะทำแคมปิ้งรีสอร์ทแบบนี้
อา
ก็เป็นไอเดียนะครับว่าธุรกิจนี้คุณเจมส์ทำแล้วก็ได้ผลดีนะครับ
ดีครับ
ทำแล้วสนุกเป็นความสุขใช่ไหมครับ
อา ใช่ครับ
อ่าก็
ดีครับ
ดูตัวอย่างได้เลยผมว่าเป็นการจัดการที่แบบลงตัวสวยงามมาก
ครับยินดีครับ
นะครับขอบคุณมากครับคุณเจมส์ครับ
ครับ ยินดีครับ